ให้หยังกูบอกมาเดี๋ยวนี้
ว้าย คือนักเลงแท้
กูสิเผาทั้งบ้านกันทั้งเฮียนละมึงอยู่
ว่าแมนอูดหูหนูเด้อค่ะ
โอ้ โหสู้โศกไห้ฟูฟูมาให้มันยานานเสียวก็เลยตอบต้านมีแนวหนึ่งเสียวไหมเสียวไปแทนเงิน ที่ฝากเขาเอาไว้ มึงเสียวยังให้กูละเพี้ยนเฮ้ เบ้ามาบังดู กูเสียวมิตรตายเป็นเมียมึงสิเอาบอม
มาสั่งวะ
ห่วยเว่าไม่มึงก็น่า กูเสียวมิตรตายเป็นเมียมึงเสียวบอ เอาอยู่ โอ้ยดับไฟก่อนดับไฟก่อน
สมควรสิดับตะดนละจ้ะ
สู้สกหายฟูฟูเอามาให้เป็นยาท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบดีๆแน่มันสิไหม คือไฟแห้งแต่ค่ะ
เสี่ยวก็เลยตอบต้านมีแนวหนึ่งเสี่ยวไหมเสี่ยวไปแทนเงินที่ฝากเขาเอาไว้กูเสี่ยวมิตรตาให้เป็นเมียมึงเสี่ยวบ่
บ่เอาถามข่อยก่อน
สู้สกแนมพันพ่อมันต่ำตึง เว้ย บ้านี่บ่ลูกสาวตัวหมอ โอ้มาผู้งามจะขนชิงลูกเลยเว้ย
ถามหนูแน่ หนูบ่เอา
สู้สกแนมผ่านพ่อมันต่ำตึง ไว้เอาไว้ในเพียงไว้ถ้าจูดมืออื่นเนี่ย มันขี้ข้านเฮ็ดไว้ สู้สกแนมผ่านพอมันต่ำตึง บักหน่วยใจคนไข้ เออ เฮ้ย
ผู้ใหญ่อันนี้แม่
บ่ท่านก่อนก็ห้องทวนเป็นน้ำเปิงบ้านบ่เนี่ยเหรอ
ว้ายนะกระตกใจเนาะ
ยับมาพี่มันสิยามแล้วไหม เฮ้ย
ข่อยบ่ยามจักเทื่อดอก
โอ้ย
ผู้ใดบุ
ว้ายว้าย
ข่อยคือตั้งคนแต่งแท้จังไดจัง
ว้าย โอ้ย
ให้ผู้อื่นเล่นแทนบ่ได้ที
น้อง
โอ้ยหัวใจสิไหวมาเด้อขวัญเด้อ
เสี่ยว นี่ตีผู้มึงเสียให้กู
ไก่ไก่บาทหนึ่ง
โอ้ดีคือกันละเพี้ยนเลย โอ้พอเถ่าโอ้ยขอโทษขอโทษ โอ้ยเอื้อนเสี่ยวกันมาแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
โอ้ยตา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 ย
มีลูกสาวงามบัดนี้เศร้าใส่ละเด้อเงินเด้อ อยากได้ลูกสาวคือพ่อเว้านั่นละผู้งามบัดนี้เอาตัว
บ่เอา
เอา
บ่เอา
เอา
โอ้ย
เงินพ่อเจ้ามาใส่มันบ่หน่อยเด้อ
พ่อแย่นี่แม่
เอา
คือด้านเอาไปเผาแต่บัวรุ่นนี้ อุ้ย พ่อไปก็ไปเถอะบ่ต้องทาข่อยเด้อ
อ้าว
ใหญ่แท้ละหู ข่อยก็คืนน้ำอยู่ได้ขันใหญ่ปานนั้น โอ้ย ลงมาจะมายืนเกิดออกเยอะเกิดไรกอดเอิกยังอยู่หัน โอ้ยพ่อใหญ่สติสตางค์ข่อยไปเบิดละข่อยสิล่ำถูกก่อนบ่มื้อนี้ โพดโพแท้
มันเป็นน้ำพอเจ้านั่นล่ะมิตรตาเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเงินมาให้เท่าใดก็ใส่หมดใส่หมด เมื่อเวลามาถามเอาบ่มีแนวให้หมู่ให้พวกกันนี่ละโตแทนเงิน
มันเกี่ยวหยังกับอมิตตาบัดนี้
เกี่ยวกันที่เจ้าเป็นลูกเขาอ่ะ บ่เกี่ยวบ่ได้เงินคอยแหวนแทนทิ้งอยู่หันเอามาให้บ่มันน้อยๆใส่หมดแล้วบ่มีแนวใส่นี่ละผู้สิแทนเงิน
ไอ้ถอดให้เบิด ข่อยถอด้ให้บ่ได้ตีสอยแหวนแสนจริงนี่
เอ บ่มักมักอันนอกจากแหวนบุญ
ยับไปไกลๆสักก่อนแน่สิล่ำ
หูจักบ่ละนอกจากแหวน
บ่
หีน่ะเด้
จะเป็นเบาหลอน เขาออกโทรทัศน์ได้นี่ ว่าหมีแท่นบ่ได้ตี
ว่ามันแจ้งแจ้งรอดแต่พระยังว่าวินยูหีตีเนาะ ภาพว่ามันสิเป็นหยังอย่างนี้ไหม
บ่อยาก กูละสั่งพยาภาพหนามึน เว่าบ่ฟังความปานนี้ทั้งเหม็นทั้งกุยเว้ากับบ่ฟังความคนเฮ้ยนี่เฝ้าหนีไปไว้แน่ บ่อดละเด้อบาดนี่
เหม็นมันก็บ่ทอปลายฮื้อดอกนะ
หน้ามึนคัก ยับไปพุ่นก่อนสิล่ำ ไม่ได้สนนะบาดนี้ไปไปไปพุ่น เหม็นติดมืออยู่หินหินอยู่ น้ำมาหมอแค้นไปไกลๆสักก่อนแน่สิหลงก่อนลำหย่อน เอาละว่าจังไดแล้วเจ้าเถ่าพ่อใหญ่สู้สุขในหัวอกของนาง ซ้ำโดนไฟหอนพ่อปานคนเอาขอนมาตีทางกะงอนใจนางฮือทานหอนบิดาเบ้ากะเมื่อยลงเจ้านี่มาจากทรงบ้านซองเมืองใดจังคอยมีเงินทองฝากธนาคารหน่อยคือหลายแถไปเอามาแต่แสกระดอกกระเดียอันความเว้าว่าเงินว่าทองนั่น พอสิเอาโตข่อยลูกสาวพ่อยแท่นนี่พอเอ้ย เอานางให้คานี่พามเท่ากะน้องเนินปาติโท ไผสิกล้าก้าวเอิญเท่าพ่อใหญ่เป็นผัวเจ้ากล้าอยู่บ่ รุ่นนี่เบิ่งแน่อุ้ย นางนี่กลัวกะแม่ไอ้บาปสิน้ำกำตอง น้ำลายเหือย นางบ่เอาสาแถ่พามมาหน้าเป็นครูไผสินอนห่วมใดปานแห้งกินกุยเหม็นกะเหม็นกุยกะกุยแล้วเบิ่งเถ่าสิพ่อสูบล่ะบ่เอาเด้อ
บ่เอาเสียจังได้พอเจ้าเอาให้แล้วนี่ มาถามบอกข้านี่พ่อให้ยังสิบ่เอาอยู่บ่เอาก็กอดท่านแล้ว
ว้ายสร้างมา วาสนาซาตาต่างลาง ภาลานางบ่คือหมู่พี่น้องเอ้ยขาดสิได้ผัวก็ได้ผัวย้อนพอเอาไปแทนหนี้ คันได้เมียแล้วฟ้าวไปตายเด้อพ่อใหญ่ซุยบัดนี้ เฮ็ดจังได พี่น้องเอ้ย ตกกระเทินได้เอาพ่อใหญ่ซุยแล้ว จำเป็นจำไป อมิตตาโอ้ยขนชิงลูก อมิตตาผู้นี้เฮ็ดน้ำคักผัวชลาจนว่าเข้าข้าแม่เขตคนในบ้านซุ่มผู้ชายหลายท่านอีสาหน่อยอ่อนยังก็เกิดเดือดร้อนกันขึ้นสู่เฮือน ยุงละได้พี่น้องบัดนี้ยากน้ำอมิตตาเฮ็ดดีหลายก็ยากน้ำผู้อื่นอิสาเขาอิจฉาข่อยเบิดสู่คนอยู่ในนี่ พี่สุย
ปาดโถไผมาทำมาเจ้าละมิตรตาหึ
เขาเอาให้ข่อยเบิดบานเบิดเมืองว่าข่อยในเฮ็ดน้ำผัวเฒ่าเฮ็ดโพดเฮ็ดพ่อเฮ็ดจนผัวไทยบ้านไทยเมืองนี่ไปหายลูกหายเมียเจ้าของ
ผู้ใดล่ะมันมาว่าให้เมียกูหึ
เขาก็เว้าให้เบิดทุกคน
อีใจจอยดิวะ
คันแบบนี้หนูบ่ยอมนะพี่สวยหนูบ่ยอม
เงินใส่นี่วะ
จังใดก็แล้วแต่ให้เจ้าไปหาขี้ขามาใส่หาไม่ข่อยให้ได้คันบ่สั่นข่อยบ่อยู่น้ำเจ้าแต่แท้
ไผ
ข่อยสิหนีจากเจ้า พุ่นไปเอาลูกพระเวทพุ่นไปขอไม่ข่อยคันบ่สั่นละข่อยบ่อยู่น้ำเจ้าคักๆ
ไผ ห่วยจะว่าจังสันตา อยู่น้ำพีนะ
ว่า
มันแข็งแรงแล้วเด้อบาดนี่
บางแน่ไทยบ้านไทยเมืองนั่นเขาเว้าใส่ข่อย
ยับมาพี่ตาจะเฝ้าไล่พี่หนี
ไล่ละ หาขวาเออ มันก็เป็นตาย้านนี่หลี
ไผมาทำให้น้องกลุ่มเครียดเชียงคำ ไผมาทำตัวเธอดาตีเมียอาย ไผมาอิจฉาน้องมีผัวแล้วรูปล้ออาวุโสอีกด้วยเขาก็ย่านมันลื่นเหลือจังบ่โทโท
เขาเว้าให้หนูเบิดสุคน
ผู้ใดด่าเมียกูเฮ้
พุ่นพุ่น
อีใจจ้อยนี่วะมันตีมันหยุมเมียกู
ไม่ใช่กี่เว้าให้ข่อย
เฮ้บ่มักนิสัยเด้พวกนี้น้อยๆ
ไปตีมันแน่ อีหลีบ่
อีนี่คือกันละเนี่ย มึงด่าเมียกูสันบ่ มึงอย่านะ
เมียนในนางเลย
เงินกูเต็มถุงอยู่เด้นี่มีสองบาทนึงเนี่ย
สองบาท
เออไผมาทำให้น้องหลุดกลุ่มเขียดเยียงคำ ไผมาทำตัวถือ เฮ้ย ด่าตีเมียอายไผมามีดสาเมียอายมีผัวแล้วรูปรออาวุโสอีกด้วยเขาก็ย่านมันลื่นเหลีย จังว่าโท โทโทผู้ใดด่าเมียกู
พี่ต้องจัดการให้นางเด้อไปขอขี่ขามาใส่หาไม่ค่อยก็ได้หาไม่ได้เด้อพี่ซุย
เอาจึงที่ตาเอ้ย
เขาว่าอยู่เขาคีรีวงกลนั่นพระเวท
สำว่าหาคนใส่หาเหาก็ยากขัวพวกหัวคนสู่มือ เหานั่นแม่นบ่มี ผัวของเธอคนนี้บรรลือโลกการขวา ยังเชียงบินแนวก่อนที่เดินทางก็ต้องใส่ยานัดก่อน ไอ้เชียงบินแนวเดียวพี่ขอบ่ท่านใด
โอ้ย
พี่สิไปเดียวนี่ละตาเอ้ยมิตรตาบ่ต้องเป็นห่วง
ฝ่าไปไม่ไหวเด้อพี่ซุยฝ่าไปไม่ไหว
เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าพระเวสสันดรกัดกับมหาชลีและพ่อกนางมาทีอยู่เขาคีรีมงกต
ผู้ใดไปขอหยังก็ได้เบิด
เดี๋ยวนี้อยู่เขาคีรีมงกตจักไก่หรือไก่พามยังบ่ฮู้จัก แต่งสิ่งแต่งของให้ซุยเดียวนี้
ได้ค่ะ
เสียวที่ลืมบ่ได้บักหอยสั่งเก่าขี้กากบวกมาของเคียงใส่รถยาพร้อมพองผู้
เอาไปนำเด้อพี่เด้อ
เออเอาไปย่ำอายเข้ากี่ขั้นกี่กากเดี๋ยวจะเฝ้าบอกเอากันไหมล่ะ
อันนี้เอาไปน้ำถอไว้นะ
เอาไปอยู่มือขึ้นนี่เลือกเอาไว้หันย่านมันเหี่ยวใส่บอนนะ บัดนี้ก็เลยเสียวไปน้ำย่านมันบ่มีหมองเหี่ยวเอามาให้พี่เลย
โอ้ย
บักกึ่งลึงพ่อน
เจ้าย่าเหี่ยวใส่บอลเจ้าย่าเหี่ยวใส่บอลดูเลยเด้อ
เมื่อคืนนี่ก็เอาถอดไว้ข้างมุ้ง อื
คือหัวใหญ่แท้
ม
อันยาถิ่มแห้งหลายนางอดข้างบ่โออดห้องบ่ได้
ก่อนสิไปสีมาก็ต้องขอดูดนมตัวนี้โอ้ยนมตัวนี้นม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 
ข่อยย่านหัวมันหลุดแนวแขวว่องอะนะ
เปิด เปิดดูเปิดออกสิดูด อืมเนาะแพงไว้เห็นอย่างนม เอามาใส่ปากให้พี่พี่
แขนนมตายได้ไหม เขาห้อมสิว่าชุบยังกินนม
เหล็กไฟปกยอดสู้ให้เตรียมใส่ในถุงยาสลงจากแนว
คือกินดีแถวอีนะ
สู้อันในเตรียมพร้อม
โอ้ยนมข้าแขวตายนะแม่ <laughs> ใหญ่หัวนมอาขวาเอ้ย
ถ
เอาละเท่า
รถแม่หนู
พี่ซุยเอาไว้ซะนมห้าวเห็นบอมันดูดออกมันดีดออก
เล็กไฟปกย้อนสู้ให้เตรียมใส่ในถุงยานสลงจากแนวสู้อันให้เตรียมพร้อม
ขอบคุณค่ะ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตอันนี้พี่นิ่มใช่ไหมคะ
น้อง ปาด สาธุบุ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณห้ลายๆเด้อพี่นิ่มเด้อเจ้ารวยอยู่แก้วให้รวยกว่าเก่าสวยอยู่แล้วไก่สวยกว่าเก่าเด้อพี่เด้ออายุมันคนยืนจะแม่นใจดีจ้างหมอลำมาให้พี่น้องเบิง
ยนี่แม่สา ธุ รวยก็เก่าเด้อ ปา เจ้าภาพใหญ่ตัวนี้
ฟรีฟรีเด้นี่นะ ไฟดับเพิ่นกระจ้างเครื่องปั่นไฟมาอีกอู้จะแม่นคน
เออเจ้าบ่มีถุงใส่เอามาไว้น้ำข่อยซะน้อง
อ้าย ข่อยสิปิดหัวนมไว้ดอกมันหาวโอ้ปิดหัวนมนี่เว้าผิด
พี่ย่านมันเสีย โอ้ ปิดปิดดูดแล้วก็ปิดไว้
ปิดไว้ซะก่อนอย่าดูดดูหลาย
ย่านสลงจากแนวสู้วันในเตรียมพร้อมไว้ไว้ถอนรถแม่หนุ่
เอาอยู่บ่ไม่ก็เท่านี่
ม เออเล็กไฟปกก็ได้แล้วนมก็ได้ดูดแล้ว
ยังหยัง
โอ้ยก่อนจะไปก็ ขอโทษตัวน้องเอ้ย
โอ้ยมันโมเมนเต่งเล่งเต่ง
พามขอบายหีจากเทียเนี่ยล่ะ
เฮ้ยเสียวอีหลีที
บอก เออนมก็ได้ดูดเลยยังได้หีบ่ท่านบายนะ
ให้คอยปาดแขนคอให้น้ำบอ
เออจังสั้นก็ได้เออขันบ่ให้บายหีเอาสำลีมากก็ได้เร็ว
เอาสำลีมาต่อยเอาซะเนาะ
จุ่มเปียกๆนี่จุ่มเปียกๆ
หาขวมึงเฮ้ยจะไม่น่านไปเอา
โอ้ยหาวินวินอยู่กลางดงกลางป่าก็พอได้
ไปดูดย่ำมาหาเธอเจ้าสิเป็นลมดูดดูดูได้เด้อ โอ้
เออได้สำลีแล้วก็จะเดินดงเดินป่า
ดมดูดูเบาผิดหามันนี่ เฮ้ย จะเป็นคนอันเฮ้ยพ่อใหญ่สู้ศก เฮ้ยบอกแล้วค่อยกุยจะไม่น่านไปน่านไปเฮ้ยเฮ้ย